สวัสดีครับ Bonsai Station วันนี้เรามาพบกับสถานี Freshy Station นะครับ วันนี้ผมจะมาคุยเรื่องการ สร้างไม้กลุ่มกอนะครับ หรือวิธีการดูไม้กลุ่มกอ หรือเราได้โครงสร้างมา เราจะตัดมันยังไงนะฮะได้กลุ่มกอ ทรงกลุ่มกอเนี่ยเป็นทรงที่ ท้าทายความสามารถของผู้เล่นบอนไซนะครับ เพราะว่า บางครั้งเราจะสับสนว่า ต้นมันจะต้องสูงต่ำยังไงนะ การสร้างกิ่งเราต้องสร้างยังไง นะฮะวิธีการวางกิ่งวางตำแหน่งกิ่ง การวางหน้าไม้ ต้องทำยังไง มันจะสับสนมากนะฮะ ผมจะแนะนำง่ายๆก่อน นะครับว่าลักษณะของกลุ่มกอคือต้นไม้ที่เกิดมาจากโคนเดียวกัน นะครับ จากรากเดียวกันนะครับ ลำต้นของต้นแม่ก็จะแตกต้นลูก ออกไป เรื่อยๆ อย่างน้อย 3 ต้นเราก็จะเรียกเป็นกลุ่มกอ ถ้าแตกว่า 2 ต้นเราก็จะเรียกว่าโคนคู่นะครับ กลุ่มกอก็คือต้นไม้ที่เกิดมาจาก โคนเดียวกัน มากกว่า 3 ลำต้นขึ้นไปนะครับ อย่างที่ผมพูดเมื่อกี้มีต้นแม่ ต้นแม่หมายถึงว่าต้นที่ใหญ่ที่สุดสูงที่สุด นะครับ จะอยู่ตรงกลางหรือไม่อยู่ตรงกลางไม่สำคัญนะครับ ไม่เป็นประเด็นสำคัญ อยู่ตรงไหนของต้นก็ได้ แต่ถ้าจะให้สวย อยู่ตรงกลางจะดีที่สุดนะครับ อยู่ตรงด้านกลางนะครับ ต้นลูกหมายถึงว่าต้นที่เตี้ยลงไปนะครับ ก็จะมี ลำดับเล็กใหญ่ไม่เท่ากัน นะฮะ ต้นที่ใหญ่ที่สุดก็จะสูงที่สุด ต้นกลางก็จะรองมา ต้นเล็กที่สุด ต้นเตี้ยที่สุด นะครับ วิธีการได้โครงสร้างมา พอเราได้โครงสร้างมาปุ๊บจะตัดยังไง พื้นฐานตัดง่ายๆ คือใหญ่สุดก็ต้องสูงสุดไปก่อน นะครับ ระดับกลาง ก็ไล่ระดับลงมา จนถึงเล็กสุดก็ตัดสั้นที่สุดนะครับ เพราะฉะนั้นการที่เราจะได้โครงสร้างมาตัดเผื่อไว้ก่อนนะครับ แล้วค่อยมาไล่ทีหลัง มาหาหน้าไม้ทีหลัง หาหน้าไม้หายังไง หาหน้าไม้ก็คือ มอง จากด้านหน้า แล้วเราจะเห็นทุกลำต้นนะครับ ให้มันไม่บังทุกลำต้น ตรงนั้นจะเป็นหน้าไม้ ซึ่งต้นเมนจะอยู่ตรงกลางก็ได้ หรือไม่กลางก็ได้ แต่ต้นเมนควรจะอยู่ทางด้านหน้านะครับ วิธีการวางกิ่ง การสร้างกิ่งของ ไม้กลุ่มกอเนี่ย ต้นเมนหมายถึงต้นแม่เนี่ย กิ่งจะไปในทิศทางใดก็ได้นะครับ เหมือนไม้ทรงต้นทั่วๆไป นะฮะ แต่ว่าต้นบริวารหรือต้นลูกเนี่ย กิ่งจะต้องหนีจากต้นแม่ออกมา จะไม่มีกิ่งของต้นลูกทิ่มก็ไปหาต้นแม่ นะครับถ้าทิ่มเข้าไปเนี่ยเราจะมองไม่เห็นช่องไม่เห็นจังหวะ นะครับเพราะฉะนั้นวิธีการทำกิ่งง่ายๆของไม้กลุ่มกอก็คือ กิ่งต้นลูกจะพุ่งออกไปในทุกทิศทางนะครับโดยที่พุ่งหนีจากต้นแม่ออกไป แต่กิ่งของต้นแม่ไปได้ทุกทิศทาง นะฮะไปต้นไหนของต้นลูกก็ได้ นะครับไม้มันก็จะได้ส่วนได้ทรงนะครับ ระดับกิ่ง ควรอยู่คนละระดับ นะครับเวลามองเนี่ยกิ่ง ถ้ามองมาจะมองเห็นไม้ทุกกิ่งนะครับมันก็จะเห็นทุกระดับ นะครับการวางก็จะเหลื่อมเหลื่อมกันไป ซ้ายขวาก็จะเหลื่อมเหลื่อมกันไปไม่เท่ากันเป๊ะๆนะครับ การกระจายกิ่งทิศทางอย่างที่ผมบอกว่า เป็นหลักเลยนะฮะว่าต้นลูกเนี่ยห้ามทิ่มเข้าต้นแม่เด็ดขาด แต่ในกรณีจะมียอดหรือไม่มียอดเนี่ยต้องดูลักษณะ ของต้นลูกว่าห่างจากต้นแม่มากไหมนะครับถ้าห่างไม่มาก ก็จะไม่มียอดยอดก็จะโชยๆออกไป จาก อิทธิพลของกิ่งของต้นแม่ อีกข้อหนึ่งที่จะเป็นกลุ่มกอที่ดีก็คือ แต่ละต้นลูกหรือต้นแม่เนี่ย การระยะห่างของแต่ละต้นเนี่ย ถ้าจะให้สวยเนี่ยควรจะไม่เท่ากันนะครับมันจะดูเป็นธรรมชาตินะอย่างเช่นต้นนี้ใกล้ต้นนี้จะหอกไกลออกไปหน่อยหนึ่งนะฮะต้นช่วงนี้จะใกล้ต้นแม่ช่วงนี้จะไกลออกมาหน่อยหนึ่งมันจะเป็นลักษณะของ กลุ่มกอที่ดีนะครับ ส่วนการสร้างกิ่งนะครับ ในเมื่อ ต้นแม่เป็นต้นใหญ่ ก็จะมีกิ่งที่ ใหญ่แล้วก็เรียวออกมานะฮะต้นลูกต้นไหนเล็กกิ่งก็ต้องเล็กตามสเกลของต้นไปนะครับ เพราะฉะนั้นกิ่ง ขนาดของกิ่ง ก็จะถูกกำหนดโดยขนาดของลำต้น ขนาดลำต้นใหญ่กิ่งก็จะใหญ่ขนาดลำต้นเล็กกิ่งก็จะเล็ก อันนี้คือหลักการเบื้องต้นนะครับ ซึ่ง มันคงจะไม่เป๊ะๆอย่างนี้ไปทั้งหมดนะครับการสร้างอยู่ที่ ลักษณะของไม้นะครับอยู่ที่ความเป็นไปได้ อันนี้เป็นแค่หลักการเบื้องต้นเท่านั้นซึ่ง เรานำสิ่งพวกนี้มาใช้ในการทำแต่ละต้นนะฮะ ได้บ้างไม่ได้บ้างเราก็ยังมีหลักการให้เรายึดนะครับ อันนี้เป็น วิธีการทำ ไม้กลุ่มกอเบื้องต้นนะครับซึ่งรายละเอียดปลีกย่อยมีอีกเยอะแยะมากมายนะครับ อันนี้เราคุยกันในของ เบื้องต้นก่อนนะครับส่วนรายละเอียดที่เราจะไปเจาะลึกกันอีกทีใน สถานีต่อไปอะไรอย่างนี้นะครับ ในวันนี้ก็จะขอจบตรงกลุ่มกอตรงนี้ก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ผมจะได้ทำคลิปต่อไปมานำเสนอท่านผู้ชมต่อไปนะครับ วันนี้สวัสดีก่อนครับ